พี่น้ำหนักตัวเยอะมากๆ 95 กิโล เล่นครั้งแรกควร cardio ก่อนไหมคะ แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าน้ำหนักตัวเท่าไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเข้ายิมครั้งแรกหรือออกกำลังกายครั้งแรกนะครับ ผมแนะนำให้ weight training ก่อนครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ยิ่งคนใหม่ๆแล้วนะครับ มาถึงปุ๊บ ถ้าเกิดเราไป cardio ก่อนนะ ถ้าเกิดเราไป cardio ก่อนนะ เราจะเหนื่อยครับ พอ cardio เสร็จเราจะเหนื่อย แล้วมันมีแนวโน้มที่เราจะไม่ weight ต่อนะครับ แล้วมันมีแนวโน้มที่เราจะไม่ weight ต่อแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เวลาเรา cardio จบอ่ะ มันเหนื่อยแน่นอน ร่างกายสูญเสียพลังงานแน่นอนนะครับ แล้วเวลาเราไปฝึก weight training หรือว่า bodyweight ก็แล้วแต่เนี่ย ยิ่งคนใหม่ๆนะ ถ้าฝึกยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ ยังไม่ค่อยสวย ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้ำหนักที่ใช้เล่นอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเล่นหนักเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ Mind Muscle Connection อ่ะ การควบคุมกล้ามเนื้อครับ ก็ยังไม่มี แล้วก็ทีเนี้ยยิ่งเราเหนื่อยจาก cardio มาก่อนแล้วด้วยเนี่ย แล้วมา weight training นะครับ เวลาเราควบคุมมัดกล้ามเนื้อ มันใช้พลังงานสมองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เวลาจะควบคุมมัดกล้ามเนื้อต่างๆ หรือควบคุมจังหวะหายใจหรือว่า movement ต่างๆเนี่ย มันใช้พลังงานตรงนี้ด้วย ซึ่งหลายๆคนมองข้ามไปนะครับ แล้วยิ่งเรา cardio เสร็จปุ๊บ มันเหนื่อยแล้ว สมองมันก็ล้าเป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว แล้วมา weight training เนี่ย มันจะได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพครับ ผมเลยแนะนำนะ ให้มา weight training ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป cardio weight training ตอนแบบร่างกายมันสดชื่นอยู่อะมันยังมีกำลังอยู่ มันยังมีแรงอยู่อะมันจะสามารถแบบฝึกได้แบบเต็มที่ใช้น้ำหนักที่ดีได้ ควบคุมฟอร์มได้ดีได้นะครับ แล้วค่อยไป cardio การ cardio ครับ มันแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย เวลาเราแบบขึ้นลู่ หรือว่าเราไปเดินนอกบ้าน มันคือแค่การเดินไปเรื่อยๆอะมันคือ movement ที่ร่างกายมันชินอยู่แล้ว มันชา มันแบบ มันเป็นไปตามอัตโนมัติอยู่แล้ว มันเลยสามารถทำแบบทำเรื่อยๆทำชิวๆดูโทรศัพท์เล่นเกมฟังเพลงไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องใช้สมองเยอะเดินไปเรื่อยๆ แค่นั้น มันเลยเอามาไว้หลัง weight training จะดีกว่านะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าใครเป็นมือใหม่นะ แล้วยังสงสัยอยู่ว่าแล้วถ้าเกิด weight training ต้องท่าไหนยังไงบ้างนะครับ เม้นถามเม้นคุยกันไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะหาคอมเมนต์ที่มันแบบเอ้ยดีๆโดนใจนะครับ มาแยกตอบเป็นคลิปเดี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคอมเมนต์คอนเทนต์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วก็จะมาไลฟ์ทุกวัน วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะ ประมาณช่วง4ทุ่ม4ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็มาเจอมาทักทาย มาถามสดๆตอบสดๆกันได้ในไลฟ์เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับ3 เดือนนี้อยากได้สิ่งที่จะได้นะครับ ก็คือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง แก้ปัญหา yoyo effect skinny fat น้ำหนักตัน น้ำหนักไม่ลงแล้วนะครับ หรือว่า มันหุ่นมันย้วยมันเพอย่างเงี้ยนะครับ สามารถช่วยได้นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ ส่วนที่2นะครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายแบบไหนทำยังไงบ้าง น้ำหนักตัวเยอะ ควรจะออกกำลังกายแบบไหนนะครับ มีสอนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่ 3 เป็นโปรแกรม cardio ครับ กี่นาที กี่วัน กี่ชั่วโมงนะครับ เทคนิคอะไรใส่ลงไปด้วยบ้างไหม หรือว่าคนน้ำหนักตัวเยอะ ต้อง cardio แบบไหนถึงจะเหมาะสมถึงจะดี กี่นาทีถึงจะดี ไม่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ไม่เร็วมากจนเกินไปนะครับ ผมสอนหมดในไลน์เทรนในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ เทรนแบบ 1-1 นะครับ เป็นแบบ private นะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง 200,000 sub ครับ